Channel switched. Sound resumed.
อาเธอร์
ครับสวัสดีครับพี่
พี่พี่ไม่ได้ stream นะพี่ถามหน่อยเดี๋ยวมึงมึงไป จีบผู้หญิงเหรอเขาส่งเรื่องมาให้พี่ดูอะ
จีบจีบจีบใครครับพี่ จีบจีบจีบใครครับพี่
เขาบอกว่า มึงไม่เล่นกับเขาอะ
จะเจ็ดเจ็ดเดือนแย้วครับพี่เอสรีเบอร์ทีวีเลิฟ
เพราะว่ามึงกลัวแก๊งอะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ได้จีบครับ
เอาแล้วแล้วเขาทักมาได้ไงอะ ชื่ออะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้คนที่คุยมึงล่าสุดชื่ออะไรนะ
คน คนคนไหนครับ
ล่าสุดอะล่าสุดอะ
เอ่อล่าสุดนี่คนไหนครับผม <laughs> คนไหนครับพี่
สาม
ล่าสุดไงล่าสุดอะ พี่จำชื่อไม่ได้อะ
ล่าสุดผมไม่ ไม่ไม่ได้คุย
ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
ล่าสุดนะครับ
เออใครอะชื่ออะไรอะพี่จำไม่ได้อะ
เอ่อ เขาเขาเขา
เขาทักเขาทักเฟซแฟนพี่มา
คน อุ้ย แต่ผมไม่ได้คุย
ไม่ได้ชื่ออะไรเราไอ้เหี้ยล่าสุดกูจำชื่อไม่ได้
เขาเขา อ๋อคนที่ผม ชื่อชื่อมิวสิกครับ
Sound muted.
ห้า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 
แกพวกเหี้ยนี่โคตรมันเลย ไอ้เหี้ย อ่าจัดอะ ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ เออแล้วก็ไอชิโร่ไอเหี้ยนี้แบบ ไอเหี้ยนี้ก็เด็กดีชิบหายแล้วนะผมจะเล่าให้ฟังไว้คือผมมาคุยกับพี่เปาบอกว่า ไอชิโร่อะคอมมันกระตุกใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไอชิโร่อะเนาะมันคอมกระตุกแล้วทีนี้ผมบอกว่าเนี่ยมึงเอาผมก็นัดวันใช่ไหมโทรไปคุยกับไอ้บอย โทรไปคุยกับไอ้บอยไอ้บอยเดี๋ยวไอชิโร่มันเอาคอมมาหกโมงและสุดท้ายไอชิโร่เขียนว่าไม่พี่อันเนี้ยคอมพี่ผม เอ้าไอ้เหี้ยคอมพี่มึงและคอมมึงอ่ะแม่งส่งคอมผมมาให้ดูคอมมันมาให้ดูอย่างกากไอ้เหี้ย ผมว่าผมว่าจะเปิดหลอดผมว่าจะเปิดหลอดให้น้องมันนะเนี่ย เอาปะผมเปิดผมเปิดสองหมื่น ผมเปิดช่วยน้องมันสองหมื่นเอาปะ อันนี้ไม่ต้องให้ใครรู้นะเรารู้กันแค่นี้นะ โอเคไหม ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็บอกว่าทำไมให้ชิโร่คนเดียวเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวมีคนน้อยใจอีกไม่เอาดีกว่า ก็มันเด็กดีอ่ะไอ้เฮียเด็กดีก็ต้องมีเงินรางวัลปะ ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยไอชิโร่คือเดี๋ยวมันมีความเครื่องเก่าใช่ไหมเดี๋ยวผมกับพี่เปาจะช่วย จะช่วยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพวกแบบการ์ดจงการ์ดจอใหม่ใช่ปะ เอ่อพี่เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปวันจันทร์นะครับพี่เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนอยู่คอนโดเว้ยลูกลูกคุณหนูลูกคุณหนู มีคอนโดมีมีคอนโดแล้วมีบ้านด้วย คอนโดอยู่ใกล้โรงเรียน อ่าเดี๋ยววันจันทร์กูบอกเออแต่บ้านมึงอ่ะบ้านมึง
รหัสอาเขาใส่สุดไม่สนหน้าอินหน้าพรหมด้วยดิรีเบิร์ทีวีห้ารีเบิร์ทีวีห้ารีเบิร์ทีวีห้า
บ้านมึงไม่มีพ่อเหรอ บ้านมึงไม่มีพ่อเหรอ ผมบอกมัน เดี๋ยวพี่เปาอ่ะเขาจะเอาคนไปรับคอมมึงให้เลย แล้วเอามาอยู่นครนายก อ่ะผมผมเกรงใจพ่อครับ แน่ลูกคุณหนูมึงดูดิ ไงลูกคุณหนู <laughs> พี่ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวผมเปิดมาเลย <laughs> วันนี้ไปเจอไอ้แจ็คมากูรู้แล้วทำไมไอ้เฮียแจ็คติดคลินิกนั้นไอ้สัตว์ เฮียแจ็ค กูรู้แล้วสาเหตุ เฮียดิ <laughs> มีแต่คนแบบว่าพูดถึงน้องแจ็คอะผมไปอะผมไปอะมีแต่คนพูดถึงไอ้แจ็คอะไอ้เชี่ย มีแต่คนพูดถึงไอ้แจ็คอะ คือเอาง่ายๆหมอทุกคนอะจำไอ้แจ็คได้หมดอะ ไอ้เหี้ยเบอร์คิดดูดิ
สิบห้าเดือนแล้วครับ
ว่าแบงจีบหมอหมดคลินิกแล้วมั้งนะไอ้สัตว์ จริงจริง
รีเบิร์ทีวีแท
มีแต่คนรู้จักไอ้แจ็คอะไอ้เหี้ย
ดีครับรีเบิร์ทีวีเอ็กรีเบิร์ทีวีเอ็กรีเบิร์ทีวีเอ็ก
สวัสดีครับขอบคุณ subscribe นะครับ ง่วงนอนว่ะทุกคน
ลุงสวัสดีครับ
เออ ง่วงนอนว่ะวันนี้ตื่นหกโมงเช้า ไปนอนก่อนแล้วกัน
ไปโรงพยาบาลเลย
ขออนุญาตไปนอนแล้วกันนะ ง่วง
สิบสามล้านปีรีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
เอาแหละวันนี้ก็ นะครับ วันนี้ก็ หยอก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 
รีเบิร์ทีวีเฮิร์ตรีเบิร์ทีวีเลิฟ
อะไรอ่ะ
หมอชุบไม่นู่นเหรอชุบนู่นเหรอได้
ว่า ไอ้มาครับจัดพินก่อนชุบครับ
อะไรเฮียเคเป็นเฮียอะไรอ่ะไอเคฮะไอสัตว์
ห่อระเบิด
พอระเบิดชัวร์รู้รู้ไม่เห็นซากเหรอ
ไอเฮียเคมันขับหอเฮียอะไรมันอ่ะ
อ้าย
ฮะคุย
กลัว
คืออะไรพี่
กลัวแทงกูกลัวแทงก
อ๋อ
ู
เอ๊ะ
ลุงจะดันเบ้าโอ้ โอ้
เบิ่มเลยใส่มันเบิ่มเลยอันนี้มันเด็ก หนักใจกับแม่งว่ะ
ไปซื้อฮาคิดีกว่าเผื่อมีคนตีกัน จะได้เปิดฮาคิใส่แม่งเลยเฮียแล้วก็ปล่อยแม่งตีกันอ่ะ เดินเข้าไปกะแม่งเห็นแก๊งหนึ่งตีกันผมเปิดฮาคิแม่งเลยเฮีย จะไปถามทีซีก่อน เฮ้ยอ๋อลอยกระทงเหรอ พี่นอ
หืม
ถ้ามีคนตีกันอยู่แล้วผมเปิดฮาคิเล่นได้ปะพี่
ได้ดิ
ผิดกฎปะ
ไม่ผิดอ่ะ เราเป็นจักรพรรดิเรามีสิทธิ์ครอบครองฮาคิอ่ะ
สอง เจ็ดเก้าพี่ขอซื้อหนึ่งอัน ไอ้สองสี่เก้า เลขอะไรพี่
สี่หนึ่งหนึ่งครับ
ครับ
ครับผม
ไอสัตว์ตีกูชอบตีกูตอนในนี่ใช่ไหมไอ้เหี้ย ชอบฉวยโอกาสตอนกูตีใช่ไหมไอสัตว์ ไหนแก๊งไหนที่มันยังใส่นัวเนียกันอยู่ แล้วคนในแก๊งกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย หายไปไหนหมดอ่ะ ไม่มีใครอยู่หรอ